พี่น้องผู้อยู่เหนือและอยู่ใต้ผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องน้องด้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาอากาศดี แต่อารมณ์คนบ่ค่อยดีพี่น้อง
ถามวันนี้ค่ะลูกค่ะติดตามช่องหนอกเดือนไหนเรื่องขอบพระคุณหวังนะ
อารมณ์น้องด้าบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมา ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าหลังฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ น้องด้าก็เป็นไห้เป็นไข้เบิดคืนพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ม่วน อีหิอีหิอยู่เบิดคืนพี่น้องเอ้ย น้องเดือนนี่ก็หากระตื่นแต่นอนหัวก็สิยึงแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพอน้องเดือนคือกันพี่น้องเอ้ยตื่นแต่นอน หน้าเพิ่นได้สวยครับพี่น้องเอ้ย หึผู้ใดโทรมาวะ
ตาตัวเองคือเหรอ
จะไผโทรมาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หัดตีนเนาะพี่น้อง
ฮัลโหล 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 เออยัง เฮ็ดลูกบ่ โอ้ย เออ โทรผิดพี่น้องเอ้ย ผมมีธุรกิจหยังดอกพี่น้องเอ้ยโทรผิด <laughs> สังเกตน้องด้าพี่น้องเอ้ยอีหิอีหิอยู่เบิดเบิดอันขึ้นเบิดเช้านะแต่ได้ดึกๆพุ่นน้ำมือนี่นะ
พี่น้องบ่
อีหิอีหิอยู่ มาอัปเดตสถานการณ์พี่น้องเอ้ยน้องเดือนก็ได้ใส่แข้งนะลูกเบิ้ง ก็บ่ได้มีแป้วมีแม่งหยังหลายพี่น้องเอ้ยน้ำร้อนลวกก่อนอะไร กล่องมันจะแจ้งพี่น้อง น้ำร้อนลวกอัน แบบมันถือผ้าห่มน้ำมันนะพี่น้องมันเลยบ่ร้อนปานใดเนาะ มันเลยบ่นั่นเนาะแม่นบ่
นิ้วตีนนะโพงเหรอ
นิ้วตีนบ่
อืม
อืมถือนิ้วตีนน่ะโพงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่อนแข้งบ่อนขานั่นบ่ได้อันนั้นปานใดเพราะว่าเพิ่นเอาผ้าห่มเด้พี่น้องมันแหละความร้อนมันก็สิลดลงไวอะนะพี่น้องแบบมันถือผ้าห่มผ้าหยังอะนะ คันแบบสดๆคือแต่เพิ่นยังน้อยนั่น
โอ้ย อ่ะอ่ะคำเดียวสุดท้าย
ออกมาแต่หม้อเลยลาดเลยนั่นตีนจนหมุนจนเปื่อย
คำเดียวสุดท้ายลูก
อันนี้นะมัน
ขั้นปาก
เอา
ขั้นปาก
ความดื้อเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ยบอกจั่งใดก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยลูกก็ได้
เออไปกินเลย ไปไปกินจีดอกอ่ะ
นี่ก็มา เฮ็ดเหล็กพี่น้องเอ้ยตัดเหล็กนี่เครื่องมือของ นี่เครื่องมือตัดของพ่อน้องเดือนก็ได้เพื่อนสิแล้วเป็นหลังเลยพี่น้องนี่ ตัดนั่นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ เอาอันนี้แหละตัดเอาคอยซีไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเหล็กก็ได้ เฮ็ดคนเดียวพี่น้องเอ้ยคอยเฮ็ดงืบงีบไปตามประสา เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยว่ามันเป็นจังได ฮอดใจกันได้แล้วงานของพ่อน้องเดือนเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ได้สองแผงพี่น้องเอ้ย ว่าจะไปหาแมงแข้งก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแบบธรรมชาติแบบ การหาอยู่หากินอยู่ทางบ้านเนาะ น้องดาก็บ่อยู่ดีพี่น้องเอ้ย
อืม
น้องกราบขอโทษขออภัยที่อันนั้นพี่น้องเอ้ย น้องดาเป็นไข้ เป็นอะไรลูก
มามามาปะปะปะ
บ่อยู่ได้นะเหอะ
ปะ
จะเข็ดอะไรพาลูกไปหาหมอติเฮ้ย เอาหนึ่งเดือนไปนำพาลูกไปนำติ
ไปอยู่คนชอบเงียบซะก่อน
คนก็ยังเงียบเงียบอยู่พี่น้องเอ้ย
เพื่อจังนอน
แล้วไปหาหมอเด้อลูกเด้อ เด้อไปหาหมอเด้อ
โดย
น้ำตาน้ำบ่ขาดคล้องในแก้มพี่น้องเอ้ย ไปพาลูกเข้าในไปมันล้มไป จะเข็ดอะไรเลยพี่น้องเอ้ยการเจ็บการป่วยพี่น้องเอ้ย ลูกก็ได้น้องเดือนกับผู้ย่างเย็กเถียวเย็กเถียวอยู่
ไม่อยากเด้อ
พอน้องเดือนตื่นมากับบ่มีหยังลายพี่น้องเอ้ยทำหน้าที่เนาะมื้อเช้านี่แม่น้องเดือนก็บ่ได้นอนเบิดคืนแล้วก็พอน้องเดือนก็ตื่นมาก็นึ่งข้าวเป่าไฟแล้วก็เกลืองัวเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วพี่น้องเอ้ยถ้าแม่ก็ไปหาหน่อไม้แต่ดึก แล้วก็มานั่งตัดเหล็กผสมปูนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เนาะ ผสมปูนไว้แล้วเราก็ มานั่งตัดเหล็กคนบล็อกคนยังขึ้นแล้วก็เกี่ยมหางกินยังก็ขึ้นไปก่อ หน้าที่ของพอน้องเดือนตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย โอ้มีหยังหลายก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เฮาสีเหล็กได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็สิเอา เหล็กแล้วก็ไปงัดใส่หูให้มันหักเฮ็ดเหล็กหนวดพี่น้อง ใครที่ เป็นอันไหนก็สิฮู้เนาะเหล็กหนวดที่เฮาไปเสียบตามเสาตามนั้นมันพี่น้องเอ้ยเพื่อให้มันยึดกับบล็อก บ่ให้บล็อก หรือว่า ผาเฮาที่ก่อเนี่ยมันมั่นคงเหมือนซะ ให้มันแน่นหนา อยู่ได้ เพราะว่าเสา เขาสั่งมาเนาะบ่แม่นว่าเสาเขาเทเองพี่น้องเอ้ย เขาสิเฮ็ดรูไว้ให้เฮาเสียบเหล็กเข้าไป ยึดกับผาที่เฮาก่อ อากาศโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะแต่ว่าเสียดายแต่ ลูกงอแงไปจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นไข้พี่น้องเอ้ยน้องด้าก็เป็นไข้ พอแล้วพี่น้องเอ้ยทูเล็กมันก็ได้ นี่พี่น้องเอ้ย เวียกงานพอน้องเดือนก็เดินมาฮอดขันนี่แล้วเนาะ ยังด้านเทิงนี่ก็ยังประมาณแพงหนึงพี่น้องนี่ วันนี้ได้ซองแพงพี่น้องก็เมาคนเดียวเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ยังแพงหนึ่งมื้อนี่นี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้พอน้องเดือนก็ผสมปูนไว้เรียบร้อย แล้วก็ห้องนี้ก็สิเฮ็ดเป็นห้องนอนเนาะก็สิยังด้านนี้แน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาถ้าไว้เฮ็ดตอนหลังเนาะ เพราะว่ามันสิยาก คนบล็อกคนทรายขึ้นมาเฮาก็สิท่าเฮ็ดตามหลังเนาะห้องสุดท้าย เพื่อนก็สิบ่กว้างปานใดพี่น้องเอ้ยนี่เด้ ประมาณนี้เนาะ เฮ็ดหนึ่งห้องนอน ห้องนี้ก็สิเฮ็ดเป็นห้องโถงเลยพี่น้องเอ้ยห้องใหญ่เลย ทางด้านนี้ก็ได้ พ่อน้องเดือนเฮ็ดเองกับมือพี่น้องเอ้ย เคยมีประสบการณ์แบบว่าเป็น กรรมกรเป็นอันนั้นพี่น้องเอ้ยพ่อน้องเดือนก็ได้เนาะชีวิตก็บ่ได้สวยงามปานใดเนาะ เฮ็ดตั้งแต่น้อยๆพู้นแหละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เข้าโรงเรียน วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปเฮ็ดนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เพิ่นพาไปเนาะเพิ่นเป็นช่างเราก็ไปนำเพิ่น ก็พอได้ค่าน้ำมันรถไปโรงร่ำโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนตกพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนถล่มอีกแล้ว มื้อนี้คือสิเฮ็ดเวียกอยู่ในร่มพี่น้องเอ้ยอากาศคือสิดีอยู่มื้อนี้นะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มาถ่าย ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะ ผู้ใดที่ ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างแขวงเนาะบรรยากาศบ้านเฮาเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยการเป็นอยู่เนาะของ บ้านเฮา ตื่นเช้ามาก็ ล้าง <coughs> อิหยังเขาเอิ้นอิหยังวะเกลือเป็ดเกลือไก่ นึ่งข้าวนึ่งน้ำคู่เฮือนคู่ซ่านเนาะพี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ฝนตกอากาศดีๆแนวนี้บางคนก็ ลุกมากวาดขี้เหงื่อจูดขี้เหงื่อบ่ แล้วเราก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนเมื่อวานแม่น้องเดือนก็จูดไปพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่คิดฮอดบ้านหรือว่าหยังก็หรือว่าแนวใดก็ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> บ้านเฮาเนาะ หาหน่อไม้หัวมันกินคือเก่าพี่น้องเอ้ยแม่แม่เฒ่าก็ ไปหาหน่อไม้มื้อนี้ก็เนาะ อันนี้พี่น้องฝนตอนนี้ก็เริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ยสังเกตมืดท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกแล้วเนาะก็สิมีลมมีฝนปล่อยมาจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาวันนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้พอน้องเดือนก็สิได้ลาแล้วเนาะเว้าผิดก็ขอโทษเว้าโพดก็ขออภัยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีความคิดเห็นแนวใดกับช่องน้องด้าหรือว่ามีอยากให้เขาเขามาให้กำลังใจน้องด้าก็เข้ามาคอมเมนต์ ช่องน้องด้า ใครมีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มาได้เนาะพี่น้องพอน้องเดือนก็สิได้ ตอบเนาะพี่น้อง อ่านทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีความคิดเห็นแนวใดก็เนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยติชมเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องน้องด้านี่เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี